อ่าวน้อยพาเพื่อมาดูเทคนิคการฉาบนะครับ เนี่ยครับ โดยช่างฝีมือนะครับ เราเผื่อเพื่อนไม่เคยเห็นว่าเขาฉาบกันยังไงครับขั้นตอนฉาบนี่ครับ การงานช่างก่อสร้างนี่เหนื่อยนะแต่การฉาบนี่เหนื่อยกว่าเพื่อนเลย เพราะมันต้องใช้กำลังมากครับต้องให้ปูนมันเข้า เราก็เอาภาพมาแบ่งปันกันครับ เทคนิคการฉาบ แบบที่สูงด้วยนะครับเราต้องเอื้อมเลยนะครับเนี่ยเอื้อมไปเหนื่อย ครับ ดูยาวๆครับ3 นาทีแล้วเพื่อนๆ เราถ่ายให้ดูยาวๆ การเป็นการศึกษาครับเทคนิคการฉาบฝาผนัง บ้านเผื่อน้องๆเพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นนะ เอาภาพมาแบ่งปันครับ ฉาบพอฉาบเสร็จยังไม่เสร็จนะครับต้องมีขั้นตอนการ ลงฟอง การปาดอีกโอ้โหมากมายครับก่อนที่จะมาฉาบถึงขั้นนี้ได้ต้อง ทำสไลด์มันก่อนครับพื้นแรกสไลด์มาก่อน สไลด์มุมเละๆมาก่อนแล้วก็มาฉาบพอฉาบเสร็จก็ต้องมาลงฟอง ลงน้ำ แล้วมาปาดโอ้โหมากมายเปิดเสร็จ เราก็เอาเทคนิคมาแบ่งปันนะครับโดยไร่ภู อ่าวน้อยครับ เทคนิคการฉาบ ครับสวัสดีครับ